อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบสี่ปีผัวคนเนี้ยหกสิบสี่ปี ชื่อบุญเติมเมาะลาสีหกสิบสี่ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะวันละสี่ครั้ง ถ้าวันหยุดของยายวา ได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งตอนเช้ากลางเวนอีกต่างหาก
อือหือ
นี่ ถ้าวันไหนเมียไม่ให้ทุกวันน่ะวันละครั้ง ก็ยังดี
โอ้โห โอ้โห
แต่ถ้าจะเป็นเมนปั๊บ เมียก็ต้องหิวเออ
แบตแบตหมดอีกโอ้
เออ ได้สองครั้ง
แบตหมด
แต่แกไม่พอใจเออแกไม่พอใจแกเอาสี่ครั้ง
อืม
คนหกสิบสี่ปีอ่ะคิดดู
โอ้โห
กินน้ำมะพร้าวเนอะ
คน คนอะไรวะอึดชิบหาย
โอ้กินน้ำมะพร้าวเนอะอึดชิบหายเลย แล้วแกก็บอกเลยว่า ใครจะสู้กูได้เพื่อนเพื่อนกูอ่ะหกสิบสี่คนเหมือนกันอยู่บ้านนอกน่ะทุกวันนี้นั่งเฝ้าไก่อย่างเดียวแกว่า แต่กูเนี่ยสู้ได้คนเดียว แล้วแกก็บอกด้วยว่ามึงไปนั่งกับคนไหนที่ก็ช่างหน้าเซเว่นถ้ามีผู้ชายมาคบกับมึง มึงโดนตีนกูแน่มึงทะเลาะกับกูแน่แกบอก แล้วมึงก็จะมีเดินมีดปาดคอด้วยน้ำไอเอามีดมะพร้าวเนี่ยปาดคอมึง แกว่าแบบนี้แกขู่ไว้แบบนี้ วันนี้ไม่เห็นมีมีดนะมะมะพร้าวนะแต่ก่อนมีมีดมะพร้าวมาปาดคอนะ ปาดคอตาสารด้วยเพราะว่าแกหวงตาสารด้วยนะแต่ก่อนเนี่ยเออ
อืม
หวงตาสารกับบ้านอ่ะ แกก็หวงทุกคนนั่นแหละบ้าง ใครมานั่งแม้กระทั่งกุนแว่นแม้กระทั่งไอ้ไอ้เข็นรถเข็นน่ะ ขอทานน่ะไอ้เข็นรถของเก่าอ่ะแกหวงหมดถ้าเป็นผู้ชายน่ะแกหวงหมด แต่กลับถึงบ้านปั๊บบาก็โดนไม่ตีนก็มือ เออก่อนจะปี้กันนะเออ ถ้าได้ตีนได้มือปั๊บมึงต้องยอมกูก็ถึงได้ปี้ ก็ถึงได้ซี่เออแค่นั้นแหละ